ยกนี้ก็ต้องมีหลายอาชีพเป็นอาชีพเดียวไม่ได้ครับต้องอา,อาชีพเสริมแล้วการไปทำงานต้องให้ทันเวลาสำหรับผมไฮรักเรโวรคันนี้ตอบโจทย์ได้ดีเลยครับผมสุชาติสนใจเจ้าของรีสอร์ทสมใจรีสอร์ทแกงกระจานครับอาชีพของผมหลักๆมีสวนมะนาวมีรีสอร์ทแล้วก็เป็นสอจอวันหนึ่งผมทำงานอยู่3อาชีพ เพื่อนๆก็เลยแนะนำให้ใช้รถกระบะไฮรักรีโวลองก็ลองใช้ดูดีมากเลยครับผมชอบรถคันนี้เพราะว่าเครื่องยนต์มันแรงเครื่องื่นไม่ตัดจริงเท่าแล้วครับเวลาผมจะแซงรถบรรทุกผมใช้ตัว power mode กดปุ๊บมาปั๊บเลยครับแซงได้เร็วทันใจดีกว่ารถยี่ห้ออื่นที่ผมใช้มั่นใจเลยครับพอเราวิ่งประมาณสักร้อยี่ผมจะกดอีโคโหมดตัวนี้จะเป็นการประหยัดน้ำมันยิ่งกว่าเก่า ผมเติมน้ำมัน300ผมยังวิ่งไปทำงานที่อื่นได้อีกหลายที่ครับก็ตัวนี้ประหยัด,ดจริงๆครับอย่างไปดูงานไกลๆเส้นทางนี้โค้งคดเที้ยวมากขับเข้าโค้งนี่จะไม่มีการสะบัดให้หน่วงโครอะไรเขาจะปรับน้ำหนักเองตามความเร็วทำให้ผมขับแล้วไม่เหนื่อยไปสวนมะนาวเส้นทางนี้ยังไม่ลาดยางลําบากหน่อยถนนแคบทางคลุกขั แล้วก็เป็นหลุมเป็นบอ่อวว่งวหลุมตรงบอร่อันก็ไม่กระแทกกลับแล้วก็ยังสบาย <c oughs> ถ้าไปสวนผมต้องเก็บมะนาวประมาณ500ฟูเวลาบรรทุกหนักช่วงล่างก็ยังแข็งแกร่งดีครับ <c oughs> อยู่ในรีสอร์ทผมก็ได้ใช้ขนของพวกเต็นท์ชูชีพก็ใช้รถคันนี้ขึ้นลงอยู่ประจำ ที่ผมชอบมากมันขึ้นเนินนี่แหละเราขึ้นทางเนินพอเบรกแล้วปล่อยแล้วไม่ไหลพอเราเหยกยะเขล่งก็ขึ้นฟืดเลยสำหรับคันนี้ดีใจอย่า <c> ง <oughs> โทรศัพท์โทรเข้ามาผมไม่ต้องยกโทรศัพท์ขึ้นผมก็กดตัวรับโทรศัพท์ก็คุยได้เลยดีนะก็สะดวกค่ะพอถึงเวลาทค่ระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเขาจะมีระบบช่วยเตือนข้าศูนย์บ้างตบกันบ้าง สบายชิวๆเลยครับตอนนี้กําลังสนใจประกันอันหนึ่ง PHYD คือถ้าเราขับรถดีเขาจะลดเบี้ยประกันให้ก็ช่วยเราประหยัดได้อีกรถคันนี้ทําให้ผมใช้ชีวิตทุกวันได้คุ้มค่าไฮรักรีวูตอบโจทย์ได้ทุกด้านในชีวิตของผมครับ